Toyota hilux Vigo ตอนเดียวเครื่องยนต์ 2.7 เบนซินเกียร์ธรรมดาติดแก๊ส lpg ปี 2012 โปรโมชั่นของเราที่ 159,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะเอาไว้ขนของนะคะคันนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 5,000 บาทเท่านั้นค่ะ คนซื้อรายรับแค่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเทา พวงมาลัย power เกียร์ธรรมดา เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ แถมตู้สูงนะคะ สูง2เมตร10นะคะ มูลค่า 20,000 บาทแถมให้เลยนะคะ ตู้สั่งทำเป็นพิเศษเลยค่ะ ติดแก๊สด้านล่างค่ะ LPG ระบบหัวฉีดค่ะ นี่ค่ะ ขนของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ตู้ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ สภาพดีค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ คันนี้เสริมแหนบเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 50 50 858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ